คนดูเยอะกว่าเมื่อวาน ใช่คนเขาชอบทรงเอกันใช่ไหมล่ะ <laughs> รุ่นนี้ไหมขอเดือนละล้านอืมถ้าได้นี่แบบ ฟินๆเลย อ่านแทบไม่ทันจริงหนูอ่านไม่ทัน มาเพราะทรงเอครับจากใจได้เดี๋ยวจะใส่ทรงเอทุกวันเลย คืออะไรอ่ะไม่ต้องเปิดคู่มือการใช้งาน มงคลไหนรัตนโกสินทร์ศาลายาค่ะ ลุงคิดถึงหนูนะหนูก็คิดถึงทุกคนเหมือนกัน ทรงเอทั้งใจ ผู้ชายต้องสูงขนาดไหนถ้าสูงกว่าหนูอ่ะขอ175ขึ้นได้ไหม เพราะว่าหนูก็จะ170แหละ อุ๊ยขอบคุณค่ะทุกคนส่งของขวัญให้หนูได้นะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องไม่เป็นนะดี แก้มยุ้ยทานข้าวยังครับทานแล้วค่ะ อืม เนยยังสวยเหมือนเดิมจริงไหม182มีสิทธิ์ไหมโหผ่านเลยอย่างงี้ ผ่านเลย <coughs> ขอบคุณค่ะ ฮะ ยืมเหล็กดัดไปทำครอบครัวทีครับ <chuckles> คณะบริหารธุรกิจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จีบได้ไหมได้สิลองจีบดู อยู่จังหวัดไหนนครปฐมค่ะ โหคนเยอะมากทุกคนไปติดตามอจหนูด้วยนะอจหนูอยู่หน้าโปรไฟล์ ดีค่ะสวัสดีค่ะ ผมชอบพี่อ่ะ ดีครับสวัสดีค่ะ <chuckles> ช่วยพี่ตัดอ้อยหน่อย <chuckles> หนูจะทำไหวเหรอ อ่ะคนแก่มาแล้วเห็นนะ เม้นรันเร็วเลยเห็นนะ มาดูอะไรกันเยอะแยะเลย สเปคเป็นไงซีเคนแถวไหนศาลายาค่ะอยู่เคฟจริงเหรอเคฟใกล้ๆแค่นี้เอง อจอเด็ดมากครับ FC บอกแล้วว่าให้ไปตามอจอสเปคเลยรุ่นละลายซับ <laughs> ไอเจนจะขึ้นไลน์ได้ยังเนี่ย
ขออีกสักให้แบตสัก60แล้วกันเนี่ยขึ้นได้
เนี่ยมีคนเขาถามหาแล้ว
รอแป๊บนึงทุกคน
เรียนปีอะไร ปีสองค่ะ
ขอชาร์จแบตแป๊บ
ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
40เลย
โอ้โหกว่าจะ60
แป๊บเดียว
เสื้อตัวเล็กมากไม่อึดอัดหรอโหถ้าพี่เห็นตัวเมื่อวานพี่จะร้องขอชีวิตอะตัวนี้คือตัวใหญ่กว่าเมื่อวานอีกอะ เดินผ่านเมื่อกี้ไม่เห็นเหมือนในไลฟ์ <laughs> ใครวะ
ฮะ
แต่คิดว่าไม่เหมือนก็ไม่เหมือน
โอ้โหเออ
เมื่อวานเรียนห้องเดียวกันเลยใครอะ จำได้ด้วยเหรอ เย็นนี้โคตรเชยไหมคือที่ไหนอะ คนเดินเบียดกันเลยในนี้ <laughs> รุ่นนี้มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ จริงเหรอไอเจนแบตกูจะหมดแล้วนะถ้ามึงไม่ไหลอะ กินข้าวเที่ยงแล้วค่ะ พี่รักคนดูไหมรักที่สุด
มึงจะลงตอนไหน
อาจารย์ที่ตึงๆอะครับตอนไปอาลิน
จริงเหรอแสดงว่าเรียนจริงอะเนี่ย
แล้วเรียนไอ้นี่เหรอ
เทียบโอน
เทียบโอนใช่ไหม
หรือว่าเป็นพี่ปีสี่
หรอมีพี่ปีสี่ด้วยเหรอ
มีกลุ่มยังไง อุ้ยไม่น่ากินไอ้ที่นี่เลยจะอ้วน
รัตนโกสินทร์ศาลายาค่ะ เทียบโอนอ๋อแล้วสรุปเทียบโอนคืออายุเท่าไหร่อะเท่าเราเหรอ
ไม่รู้
หรือเป็นน้องเรา แล้วจำเราได้ไงอะ ที่ไหนครับนครปฐมค่ะ อยากเลี้ยงดูเลยจริงเปล่า อืม เรียนอยู่ใกล้ๆกันเลยจริงเหรอพี่เรียนที่ไหน จำเราได้ไหมจำได้ชาเขียว เกิด04เอางั้นก็เป็นพี่หนูสิ
เจ้า04อะเป็นพี่เป็นพี่เหมือนกันเนี่ย
อืม
ผู้ชายเหรอ
ใช่ กระเป๋าเงินสั่นเนาะมาจ่ายค่าเทอมให้หนูสิ มีพัสดุมาส่ง ส่งอะไรคะ